อันนี้เราลงมาชั้น บี หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวจะนั่ง Airport Railroad ไปนั่ง Arex Train ค่ะ เป็นแบบ non stop เราเดินตามทางมาเรื่อยๆ ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะนั่ง Arex ไปลงที่ Seoul Station นะคะ เรามาตรงนี้นะคะ Express Train ทำกับเครื่องนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Seoul Station กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่ง เค ที เอ็กซ์ ไปลงที่ปูซานนะคะ ก็คือทริปนี้เราจะไปปูซานกัน สองวันหนึ่งคืน ก็คือเดี๋ยววันนี้ไปนอนที่ปูซานหนึ่งคืน แล้วก็กลับมาที่โซลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปไงบ้าง คือตอนนี้เดี๋ยวรอซื้อของที่ จี เอส กินอะไรดี อุ้ยนี่ใหญ่มาก แซนด์วิช อันนี้ไส้อะไรอ่ะ ไข่แฮม กาแฟ อันนี้ลาเต้ไหมอ่ะ นี่ไงเอาลาเต้อันนี้เราออกมาก็จะมีแท็กซี่ด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่ไปลงที่โรงแรมกันนี้โรงแรมที่เรามาพักนะคะ ก็คือจะอยู่ติดหาดด้านหน้าเลย อันนี้นะคะ Sea Cloud Hotel ตรงถนนเขามีไฟด้วย อันนี้ร้านที่เราจะมากินนะคะ เดินตามแมปมาเลย ร้านโอบังจัง ร้านนี้เป็นปิ้งย่าง เข้า อ๋อ ร้านเข้าตรงนี้เหรอ ร้านดูลึกลับมาก อันนี้นะคะ บรรยากาศ โอ้ ก็คือร้านนี้ อาจารย์ร้านนี้น่าจะดังหรือเปล่า ดูจากลายเซ็น โห ร้านนี้นะคะ โอบังจัง ลองดู เมนูนะคะก็จะเป็นแบบรูปหมูกับรูปวัว แล้วก็มีเป็นพวกซุป ซุปกิมจิ อันนี้น่ากินอะอันนี้สั่งมาหมูสามแบบนะคะ เป็นสามชั้นแล้วก็สันคอ โอ้ยเขาลงกิมจิให้ด้วย ว้าว อ๋ออ๋อเขาเอาเครื่องเคียงใส่ให้
ถ้าอินเสิร์ตจ้า
อันนี้ซุปกิมจินะคะ
เยอะไปหมดเลยจ้า
เยอะมากกินสองคน
เขาในถาดเนี่ยว่า
สามชั้นนะคะ ร้อนมาก อันนี้จิ้มโคชูจัง อ๋อร้านนี้คือไฟแรงสุด อันนี้ไข่ ไข่ตุ๋น โอ้หมูชิ้นอันนี้อร่อยมาก น่าจะเป็นสันคอ อันนี้หมูสันคออร่อยมาก อืมอืมโอ้ยอยากถ่าย My Melody ตอนนี้อยู่ในร้านถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับอาตาล ตรงนี้เขาก็จะมีที่แบบให้จัดทรงผม นี่พ็อปเยอะมาก โอ้ยแล้วก็มีพ็อปอันนี้ด้วย พ็อปพวกตุ๊กตาไมเมตู้ที่นี่นะคะ มีให้เลือกเยอะมาก ขอดู character ก่อน อุ้ยนี่ไง มีซาริโอ แล้วก็เลือกชอบแบบเนี้ย ว่าเป็นช็อตเอง แล้วก็จะเป็นให้เลือก card payment ขั้นต่ำสองอัน โอเค ห้าพัน ห้าพันวอน เขาให้เลือกสีรูปนะคะ รูปสวยมาก เราเลือกเป็นกรอบไมเมละกัน ปริ้นเลย มาแล้ว น่ารักมาก โอลิฟยังสาขาปูซานปิดสี่ทุ่มครึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูของนิดหน่อย เผื่อได้อะไร แต่ว่าลาโรชโพเซคือถูกกว่าที่ไทยแบบเยอะมาก เพราะว่าตอนนั้นนี่เคยซื้อที่สนามบินแล้วก็แพงกว่า อุ้ยนี่ไง อันนี้ใช้ดีเป็น pad toner pad ของเยอะมาก ครีมมิลลิ อันไหนแปรงคอนซีลเลอร์อะ นี่ช็อปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับห้องไปดูว่าซื้ออะไรมาบ้าง เดี๋ยวแวะกินไอติมร้านนี้นะคะ อากาศ หนาวมากประมาณห้าหกองศา แต่คือคนเต็มร้านไอติมอะ to to go แล้วกัน กินเนาะวาฟเฟิลดีกว่า ทั้งที่ คอน เอานี้ นี่นะคะ เพิ่งซื้อจากร้านเมื่อกี้เสร็จ อืม อร่อยอะ อันนี้คือ mint choc bun bun อืม อร่อย อย่างแรก เป็นแผ่นแปะเท้า อันนี้แผ่นละสี่สิบบาท อันนี้เป็น cleansing balm number one พกพา แล้วก็อันใหญ่ เป็นเนื้อบาล์มคอนซีลเลอร์ อันนี้ถูกมาก หกร้อยกว่าบาท นี่คืออะไรอะ ไม่รู้อะ นี่ สวยมาก ตอนนี้กำลังออกไปข้างนอกนะคะ คือวันนี้ฝนตกเมื่อกี้ตอนเช้าออกไปถ่ายรูปมานิดหน่อย อันนี้เอาฟิตวันนี้หนาวมาก พอฝนตกแล้วก็คือหนาวเลย เดี๋ยววันนี้ที่แรกเราจะไปกินร้านซูชิกันก่อนนะคะ แถวที่พักเลย ย่า อืม อร่อย ร้านนี้นะคะที่เราจะมากิน ซูชิมาจู ร้านนี้ ด้านในก็จะเป็นสายพานอย่างนี้เลย อันนี้เมนูของที่นี่นะคะ มีให้เลือกเยอะมาก อ๋อเนี่ยเขาจะมีบอกว่าจานสีนี้ราคาชิ้นละเท่าไหร่ พันห้านี่ก็คือชิ้นละสี่สิบบาท สี่สิบ แล้วก็แบบประมาณห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อันนี้พอมาเขาจะให้ซุปมาด้วยนะคะ แล้วก็หยิบเอาด้านหน้าได้เลย วาซาบิ อันนี้หน้าตาวาซาบิของที่นี่ เหมือนวาซาบิสดเลยอะ เมื่อกี้สั่งอูด้งไป อันนี้อ่านไม่ออกหรอก แต่ว่าแบบเขามาอธิบายให้ฟัง อูด้ง คำแรกขอกินเป็น เป็นกุ้ง ชิมนะ อืม กุ้งดีมาก อร่อยอ่ะ
เขาใส่วาซาบิมาลืมบอก
ร้อนมาก
รู้เลยทันทีว่าจะปู
อันนี้นะคะปลาไหล โอ้โหเอ้า เนื้อคือได้มาเป็นสองชิ้น
ผิวดีผิวฉ่ำมาก
อืม อืม ตอนนี้เรากำลังไปร้านชานะคะ ชื่อร้านโอซูล็อกนะคะ ก็คือตอนนี้ฝนลงหนักมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าในร้านมีแบบเมนูอะไรบ้าง แต่ signature น่าจะเป็นพวกชาเขียวมัทฉะ ร้านที่จะมานะคะอยู่ข้างๆร้านอมอปูซาน ร้านนี้ อึ๊บ อู้ไอติม น่ะ เป็นเมนูมัทฉะ ตอนนี้อันนี้เห็นคนกินเยอะอย่างเงี้ย ชาเยอะมาก แล้วก็มี กล่องนี้น่ารักมากเลยอะกล่องของฝาก อันนี้ที่สั่งไปนะคะ ก็คือจะเป็นชาจากเจจู อืม อร่อย ข้างล่างเป็นกาแฟ แล้วข้างบนเป็นแบบครีมมัทฉะนี่อร่อยจริง
กาแฟชาเขียวรสแต่เราใจสั่ง
อืม อร่อย อืม อืม บิสกิตนี้อร่อย อันนี้มัทฉะนะคะ เป็นแบบเป็นโรล
ครีมมี่เลย
อืม อุ๊ช อืม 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 อร่อย อืม ครีมอร่อย แต่ว่ามันไม่หวานมากอะ เขาทำไม่หวานมากนะ
มันเป็นมัทฉะไง
ตอนนี้คือลมแรงมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นดูของที่เซ็นทรัลซิตี้นะคะ ก็คือไปลงที่เซ็นทรัลซิตี้สเตชันเลย ก็คือนั่งห่างจากอันนี้ไปแค่สองสถานีค่ะ แล้วก็ก็ถึงแล้ว เมื่อกี้ซื้อเป็นบัตรแบบขาเดียวไป ตกรอบละสี่สิบ อืมนะคะเซ็นทรัลซิตี้ นี่ขึ้นมาก็จะมาโผล่ในห้างเลย อันนี้ร้านนะ อันนี้ช็อปลี นี่ชอบลีเกาหลีมากเลยอะ เพราะว่าแบบสีมันน่ารักอะ คอมันไม่เหมือนที่ไทยอะ อุ้ยสีนี้น่ารัก คาร์ดิแกน ของลี อุ้ยชอบตัวนี้จัง กระเป๋าแบบน่ารักอะ แล้วก็มีเป็น mini bag กระเป๋าจิ๋วด้วย แบรนด์นี้นะคะ อีมิส อันนี้ในห้าง มีแบบกระเป๋า แล้วก็หมวกเยอะมาก อันนี้เขาจัดเป็นแบบตามสีเลย ร้านที่แบบอยู่ชั้น บี สอง ทั้งหมดนะคะ คือส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นอะ ก็คือควรมานะคะ ห้างชินเก อันนี้เดี๋ยวเรามาดูแบรนด์นี้นะคะ รองเท้าคือน่ารักมาก ไป เสื้อแจ็คเก็ตคือน่ารักอะ ตัวนี้เท่เวอร์ นี่ของผู้หญิง เสื้อสวยอะ อันนี้ที่คาดผมนะคะ เราลองดู เป็นเซตอันนี้สวยอะ นี่คือตัวเมื่อกี้ที่ซื้อไปนะคะ เป็น hoodie สีชมพู เมื่อกี้ซื้อตัวนี้ไปด้วยนะคะ เป็นแบบสปอร์ต สวยๆ ผ้าไม่หนามาก ใส่ที่ไทยได้ นี่นะคะ ของที่ได้จากร้านนี้ มันเป็น น่าจะแบรนด์โคส โคสกราฟิก ลงอันนี้นะคะ ไปหาดควางอาลี แล้วเดี๋ยวเราออกทางออกที่สามค่ะ ไปควางอาลีบีช ชุบ เดี๋ยวออกตามป้ายไปเลยค่ะ นี่ไงมันมีบอกอยู่ มันได้ทางออกนะคะ จะถึงแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเมนู ตอนนี้นะคะ
ผู้ประสบภัยหนาวและลม
หนาวว่ากลมแรงแล้วฝนตก แล้วก็ยังจะซื้อ <laughs> กาแฟเย็น อันนี้ถึงแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจาก เอิ่ม station ควางกันนะคะ เดินมาแบบ แปดร้อยห้าสิบ เมตร หาดนี้สวยอะ ตอนนี้คือแบบลมแรงมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถไฟ เค ที เอ็กซ์ แล้ว ตอนนี้คือเรากลับโซลแล้ว อันนี้เป็นตู้ในรถไฟนะคะ เขาก็จะมีแบบขายน้ำขายขนมนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราซื้อน้ำเปล่า แล้วก็อยากชิมขนม แต่อันเนี้ยชินจังหมดอะ ชิมนี้ดีปะ อันนี้มันเป็นอะไร sweet cookie ลองชิมดู อ๋อมันอ๋อมันซื้อได้ทีละอย่างเหรอ โอเค เดี๋ยวซื้อน้ำก่อน แล้วก็กด payment อันนี้คือใส่การ์ด โอเค นี่นะคะเดี๋ยวซื้อน้ำบนรถไฟ
ไม่ได้เมานะคะ รถไฟออกแล้ว
โอเค เรียบร้อย แล้วก็จะลงช่องนี้
โอเค
มันจะรอไฟขึ้นง่าย โอเค เป็นแบบอร่อยนะ เป็นแบบน้ำตาลไข่แดงคร่าวๆจะเป็นอร่อยอะตอนนี้นะคะเรามาที่โซลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณแบบสามทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินมยองดง Street นะคะ เพราะว่าเราพักก็คือที่พักเราคือติดกับมยองดง Street เลยทางออกห้าเป็นโรงแรมอันเนี้ย อากาศตอนนี้ก็คือแบบหกองศาหนาวเลย เดี๋ยวไปเดินดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แป้งเคฟร้อนมาก โอ้เขาโปะเต็มเลย
เธอไปหยิบอันนั้นทำไมคะของเก่า
ว้า อันนี้โอเด้งนะคะร้านข้างทาง
นี่ตักน้ำลงไปปึ๊บ
เบาเบานี่นะคะทางนู้นตอนนี้นะคะ เมื่อกี้เราลงสถานีฮงอิก University แล้วเรากำลังจะเดินไปย่านยอนนัมดงกัน